เมื่อกี้ไลฟ์แล้วมันอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาพรึบเลยโอ้ เสียเวลาชิปเลยเนี่ยเครื่องมันเก่าแล้วอ่ะมันจะไปไม่รอดแล้ว เนาะยังไงก็น้องๆกันป้าวันบอกแล้วเนาะว่าให้ไปกดติดตามช่องป้าวันพารวย3ป้าวันพารวย4นะคะเป็นช่องสำรองป้าวันค่ะเพราะว่าโทรศัพท์ป้าวัน2เครื่องเนี่ยมันจะไปไม่รอดแล้วค่ะ เมื่อกี้ป้าวันไลฟ์มาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ โอ้อะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาพรึบตรงนี้นี่มันไลฟ์ต่อไม่ได้อะก็ต้อง โอ้ลงไลฟ์เสร็จต้องเป็นลบคลิปทิ้งหมดโอ้โหเสียเวลามากเลยอ่ะ โอ้ ไปกดติดตามช่องป้าทองป้าวันพารวย3ป้าวันพารวย4ไว้นะคะเป็นช่องใหม่ค่ะช่องใหม่ช่องสำรองป้าวันเนาะ ดูแล้วเนี่ยเขียนไว้เรียบร้อยหมดแล้วอ่ะ เออ10ล่าง โอ้โห เสียเวลามากเลย ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวย2และ ป้าทองพารวยนะคะวันนี้ป้าวันก็จะมาวางหลักสิบหลักหน่วยบนหลักสิบบนหลักหน่วยล่างให้นะคะเผื่อน้องๆมีเลขเด่นอยู่แล้วเนาะไม่รู้ไปจับตรงไหนก็มาจับกับสูตรป้าวันนี่ค่ะสูตรนี้เป็นสูตรที่ป้าวันคัดแล้วนะคะป้าวันเป็นสูตรที่ลงในกลุ่มอะนะเป็นสูตรที่ว่าป้าวันขายอยู่ค่ะสูตรเนี้ยเข้าดีมากนะเข้าทุกงวดถ้าถามว่าเขาหลุดไหมถ้าหลุดเนาะเขาก็จะหลุดถ้าบนเขาก็จะหลุดลงล่างค่ะนะถ้าล่างเขาก็จะหลุดขึ้นบนค่ะถ้าถามว่า มันหลุดไปเลยมีไหมมีค่ะ10กว่างวดหรือเกือบ20งวดถึงจะหลุดสักครั้งนะคะ ก็ยังไงน้องๆก็ ลองพิจารณาดูเนาะ นะป้าวันก็เอามาแบ่งปันให้นานๆป้าวันก็จะหามาแบ่งปันให้สักครั้งหนึ่งนะคะ โอ้แล้วมันคืออะไรวะทำไม มันเป็นจังซี่ นะ แล้วไปถึงตรงนู้นเนาะ แล้วจะเขียนยังไงอ่ะ โอ้ยโทรศัพท์ โอ้ไปไลฟ์ช่องใหม่นู้นนะ ไปไลฟ์ช่องใหม่คือดีมากอ่ะ อ๋อนี่ต้องหงายอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ต้องหงายอย่างนี้นะ มันคืออะไรอะ นะ งงอะ งง จริงๆเอา เดี๋ยวป้าวันจะทำเป็น2แผ่นให้16เนาะ16เดือน10รัฐบาลอันนี้รัฐบาลนะคะ รัฐบาล10 บน ทำเป็น2แผ่นดีกว่า นะ เดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวเลขเด่นที่สุดป้าวันจะเอามาไว้ข้างล่างนี่ไง10 บน ฮ่ามียายหรือว่ายายหรือป้าไม่รู้อ่ะ อ้าว ผิดแล้วลาว โว้ยพูดมาก10 บน เอา เบลอแล้ว คูณแล้วเป็นลบอีกแล้ว สมอง ฟั่นเฟือนสมองป้าวันเดี๋ยวนี้นะยิ่งแก่มันก็ยิ่งไปไม่ค่อยไหวละ ไม่รู้เมื่อไหร่เนาะ4 คนหาม3 คนแห่อ่องเอ็งอ่องเอ็งอ่องเอ็ง <laughs> อีกหน่อยนะถ้าอันนี้ป้าวันพูดไว้เนาะถ้าเกิดไม่มีป้าวันแล้วถ้าป้าวันจากโลกนี้ไปแล้วใช่ไหม ก็อาจจะมีหลานค่ะนะมา ลงต่อช่องป้าวันคือน้องๆตามได้เลยหลานคนนี้คือป้าวันปั้นมากับมือคือสูตรทุกสูตรเนี่ยเขารู้หมดนะคะแต่ตอนนี้เขาเรียนอยู่นะก็ใกล้จะจบละเขาอาจจะมาทำต่อสานต่อจากป้าวันนะก็จะมาแบ่งปันให้น้องๆหน้าช่องอะไรเงี้ยวันไหนที่ว่าเขาทำงานเสร็จเขากลับมาเขาก็อาจจะมาลงให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ยังไงน้องๆก็ตามได้เนาะนี่ป้าวันแจ้งไว้ก่อนแต่ป้าวันก็ไม่รู้เนาะว่าเขาจะทำไหมนะเพราะว่าเด็กวัยรุ่นน่ะ ไปหวังอะไรกับมันมากนี่เด็กวัยรุ่น ไม่รู้ว่ามันจะทำหรือว่ามันจะยังไงแต่เขาก็รับปากป้าวันนะเพราะว่า <coughs> บรรดาหลานป้าวันเนี่ย10 กว่าคนเนี่ยมีเขาคนเดียวที่ว่า ชอบตอนนี้ก็เหลือเหลนตัวเล็กนั้นอาจจะชอบเหมือนป้าวันนะ เวลาป้าวันทำเลขทำอะไรเนี่ยเขาจะมาสอบถามสมุดสเล่มนะเขาก็จะทำตามป้าวันก็จะสอนเขาแต่ว่าเหลนคนเนี้ยอายุเพิ่ง12 ปีค่ะไม่รู้ว่าป้าวันจะ ทันสอนให้เขาจบไหม <laughs> คือ วิชาที่ป้าวันมีเนี่ยที่ป้าวันศึกษามาเกือบทั้งชีวิตเนี่ยเวลาจะเอาเลขตรงไหนอะไรตรงไหนเลขบางตัวบางครั้งเนี่ย ไม่สามารถเอาที่สูตรได้นะเหมือนอย่างกับ เลขต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถเอาได้เลยเลขในสูตรนะเราต้องไปเอาอีกที่หนึ่ง ระบบพลิกแพงอะไรแบบไหนเนาะ คือป้าวันก็สอนเขาหมดอะ สอนแบบให้หมดไส้หมดพุงเลยอะแล้วตำรับตำราที่ป้าวันทำอยู่เนี่ยคือแต่ละสูตรที่ว่ามันไอ้นี่นะสอนตั้งสูตรสอนอะไรอู้แต่ว่าหลานป้าวันคนนี้นะหัวดีมาก12 ปี อยู่ป.6 หัวดีมาก คือสอนเขาจำหมดเลยวิธีการตั้งสูตรนะเวลาวิธีการทำตัวเลขทักษะหรือว่าทำเลขประจำวันเนี่ยต้องทำแบบไหนอะไรแบบไหนคือป้าวันสอนเขาหมดเลยหัวเร็วมาก เร็วเร็วกว่าหลานอะเหลนป้าวันคนนี้หัวเร็ว คงจะเป็นป้าวันสองซะละมั้งแต่ว่าเขาเป็นผู้ชายอะเนาะเหลนนี่เป็นผู้ชายค่ะ นะ แล้วก็มีเหลนน้อยๆอีกคนหนึ่ง เพิ่งจะได้10 เดือน ส่วนมากก็ที่น้องๆได้ยินเสียงเจ๊ะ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 วีวาดวีดวาดนั่นแหละสองคนพี่น้องเขา นะถ้ายังไงวันข้างหน้าเกิดไม่มีป้าวันแล้วเนี่ยก็ถ้าไม่หลานก็คงจะเป็นเหลนน่ะที่ออกมาแทนน่ะเนาะ ยังไงก็ฝากน้องๆสนับสนุนเขาด้วยนะ ถ้าว่าเขามาทำแทนป้าวันนะเนาะเพราะว่าป้าวันเนี่ย70 กว่าแล้วค่ะก็ไม่รู้อะนะอยู่มานานแล้วอะ ก็ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะไปอะ คนเรามันไม่แน่ไม่นอนเนาะไม่บางทีเนี่ยวันนี้ป้าวันมาลงเลขให้น้องๆอ่ะพรุ่งนี้ป้าวันอัดไปก็ได้คือเราไม่รู้ไง ไม่มีคือไม่มีอะไรแน่นอนอ่ะ ยังไงก็ถ้าทั้งเหลนทั้งหลานอ่ะ มาทำต่อเนี่ยก็น้องๆก็สนับสนุน ด้วยนะคะเพราะว่ายังไงก็ เขาเรียนจากป้าวันอ่ะ ก็คือโอเคอ่ะ อายุเยอะแล้วป้าวันนะ มาปีนี้นะความจำป้าวันนะ แย่มากเลย แค่ป้าวันทำเลขตรงนี้นะเพราะป้าวันไปพูดตรงอื่นแป๊บหนึ่งอะสมองเนี่ย เบนความสนใจนิดเดียวไอ้ที่ป้าวันจะพูดนี่นะคือป้าวันลืมแล้ว แย่มาก แล้วถ้าปีหน้า ปีหน้าจะขนาดไหนไม่รู้ ขนาดป้าวันนะกินวิตามินกินไอ้ที่ว่ามันบำรุงเซลล์สมองนะขวด 8,000 9,000 นะ เหมือนว่าหน้าป้าวันกินของยี่ห้อนะขวดหนึ่ง 8,000 ใช่ไหมบำรุงสมองนะ ความจำเสื่อมอะไรอย่างเงี้ย ขวดหนึ่ง 8,000 ป้าวันกินทั้งหมด6 ขวด ไม่มีอะไรดีเลยป้าวันก็เลยเลิกกินอันนี้เพื่อนติดต่อมาให้ใหม่แล้วอะ เพื่อนแนะนำมาใหม่อีกละ <laughs> เพื่อนแนะนำมาใหม่ในขวดละหมื่นเท่าไหร่อะ 17,000มันบอกกินดีมากเพราะว่าตัวเพื่อนประวันเองก็อายุเท่ากันนะเขาบอกดีนะความจำ สุดยอดอ่ะ เขาบอกอ่ะนะ9เนี่ยดังมากเลย ป้าวันไม่รู้นะว่าจะมาได้ไหม เนาะน้องๆก็พิจารณาดูนะดังมากเพราะว่าถ้าเลขดังแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมาแล้วมั้ยเหมือนงวดที่ผ่านมาโอ้โหเลขอะไรละดังอ่ะ ไม่มาเลยเห็นไหม น้องๆก็ใช้วิจารณญาณนะคะ เดี๋ยวป้าวันตีตารางอย่างนี้ให้นะป้าวันตีตารางอย่างนี้ให้เนาะน้องๆจะได้ ดูง่ายค่ะ เหมือนมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาหาป้าวันป้าวันทำไมป้าวันไม่ทำคลิปนานๆหน่อยวะ บางทีป้าวันก็รีบอ่ะเนาะมันจะทำคลิปนานๆก็ บางทีก็ว่างงานแป๊บหนึ่งวิ่งมาทำคลิปปล่อยตัวเลขให้น้องๆอย่างเงี้ย ป้าวันก็อยากจะทำนานๆแหละคลิปอ่ะ เอาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลขเด่น10 บนค่ะ10 บนรัฐบาลนะคะ งวดวันที่16 เดือน 10ค่ะ อ่ะค่ะน้องๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็น10 บนนะคะมาทุกงวดค่ะก็งวดนี้ป้าวันก็ได้อยู่ที่5892นะคะอันนี้ป้าวันคัดลงมาเนาะว่า มันโอกาสมาได้ไหมเนาะอันนี้ก็เด่นลงค่ะอันนี้ก็จะเด่น เนี่ย ถ้า5เนี่ยนะ มันติดเลขดับป้าวันนะแต่ก็ไม่แน่เนาะก็เหมือนงวดก่อนนะป้าวันว่ามันดับนะแต่มันดันมาดังปั้งเห็นไหมนะก็เราไม่ต้องไปตัดออกหรอกนะ ถ้าอันนี้ก็เบาๆหน่อยก็ได้เนาะ5เนาะเพราะว่าป้าวันไม่แน่ใจว่ามันจะมาได้ไหมเนาะ เนี่ยก็ที่ป้าวันเห็นมีอยู่เด่นๆก็เนี่ยจะมีเนี่ย3ตัวเนี่ยลงมาเนี่ยนะ แต่5ก็อย่าตัดนะอย่าตัดเพราะว่ากองฉลากเขาไม่มีเลขดับนะเนี่ยเหมือนน้องๆมีเลขเด่นอยู่แล้วหรือน้องๆเนี่ยมีเลขเด่นในใจแล้วเอามาเทียบกับของป้าวันถ้าชนตัวไหนน้องๆก็เอาตัวนั้นนะถ้าเลขน้องๆแม่นน่ะนะ ชนตัวไหนก็เน้นตัวนั้นเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น10 บนเนาะก็เอามาแบ่งปันให้น้องๆค่ะเอาแคปค่ะ ป้าวันเอามาแบ่งปันให้เนาะ อันนี้นะเป็นสูตรที่ป้าวันขายอยู่ค่ะเป็นสูตรที่ป้าวันขายอยู่นะ ก็ป้าวันก็สูตรที่ป้าวันขายเนี่ยป้าวันจะทำลงในกลุ่มค่ะลงในกลุ่มซองรัฐบาลน่ะเนาะ สูตรป้าวันเนี่ยน้อยมากที่จะหลุดเนาะเพราะว่าส่วนมากป้าวันก็จะปรับอยู่เรื่อยๆสูตรบางทีก็ตั้งขึ้นมาใหม่ตอนนี้คือตั้งสูตรใหม่มาเนี่ย สองสูตรสองสูตรนะสองสูตร สองสูตร คือ สองสูตรเนี่ยบางทีเขาก็มาล่างบางทีเขาก็มาบนค่ะแต่เราก็ต้องใช้วิธีเทียบแต่ว่าแม่นมากค่ะสูตรใหม่เนี่ยนะแม่นมาก งวดนี้รู้สึกว่าเขาได้อะไรเพราะวันจำไม่ได้ละสมุดใหญ่ไม่รู้อยู่ไหนนะ น้องๆก็ลองไปดูหลายๆสำนักนะว่าถ้าเขาให้เลขเด่นมาแล้วเนี่ย อ๋อมันชนกับตัวไหนน้องๆก็เอาตัวนั้นค่ะนะคะถ้าถามป้าวันนะเขาโอกาสเข้ามาด้วยกัน2ตัวได้ไหมนานๆค่ะนานๆถึงจะมาด้วยกันครั้งบางทีเขาก็จะมาบนตัวล่างตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้อ่ะเนาะ นะถ้าเขามาด้วยกัน2ตัวใช่ไหมเขาจะมาบนตัวล่างตัวแต่ส่วนมากเนี่ยเขาจะมาบนนะจะมาบน แต่ป้าวันก็ทำมาหลายสิบงวดแล้วก็คือยังไม่เคยหลุดเลยยังไม่เคยหลุดแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะหลุดถ้าหลุดก็อาจจะวิ่งลงล่างค่ะนะ ถ้าถามว่าหลุดแล้วมันไปเลยไหมไม่ค่ะถ้าหลุดแล้วเขาจะวิ่งลงล่างนะคะ อาคารน้องๆแคปค่ะเดี๋ยวป้าวันก็จะทำสูตรหลักสิบ ล่างให้ อีกสูตรหนึ่งแคปกันแล้วเนาะ อ่ะแคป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 แล้วก็ไปขยายไว้จดไว้ นะ เอาค่ะ อันนี้ก็จะมาทำ หลักสิบล่างให้ รัฐบาล16น้องๆเอ้ยอย่าลืมนะไปกดช่องป้าวันพารวย3ป้าวันพารวย4ไว้นะคะเพราะว่าโทรศัพท์ป้าวัน2เครื่องเนี่ยคือมันไม่ไหวแล้ว10กว่าปีแล้วอายุการใช้งาน มันจะไปละ มันบอกยายหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> เมื่อกี้มันร้องบอกแล้วเมื่อกี้นะป้าวันอัดนะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ ทำบนเนี่ยได้ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะโอ้ต้องหยุดมันขึ้นอะไรมาก็ไม่รู้มันบอกว่าพื้นที่ของคุณไม่สามารถเก็บข้อมูลได้กดทางไหนก็ไม่ไปก็ต้องลบคลิปทิ้ง อัดไมลาวเนี่ยมันเสียเวลาตรงเนี้ย ถ้าเครื่องใหม่สองช่องป้าวันพารวย3รวย4คือเป็นเครื่องใหม่ที่ป้าวันเพิ่งซื้อไงแล้วก็มาเปิดช่องสำรองไว้นะ กลัวเลยถ้าสองช่องเนี่ยถ้าเครื่องป้าวันพังก็คือไปหมดละ เดี๋ยวน้องๆก็หาไม่เจอเนาะ บางทีป้าวันอัดอยู่นะป้าวันเปิดเสียงแบบชนิดที่ว่าสุดขีดแล้วแล้วก็ใส่ไมค์นะ บางทีอะเสียงมันอะอยู่ๆนิ่งๆมันก็ไหลลงไปปื๊ดดับไปเลยเสียงมันอะไม่มีเสียงเลยโอ้ก็ต้องลบคลิป ทำไมลาว อัดไมลาวคือมันเสียเวลาป้าวันไงโอ้ขนาดอัปเดตนะขนาดป้าวันอัพคลิปลงนะนานมากอะถ้าเครื่องใหม่เนี่ยอัพแป๊บเดียวเพราะว่าป้าวันใช้ Wi-Fi บ้านไงเวลาป้าวัน อัพคลิปอ่ะเนาะ น่ะอะไรขึ้นมาอีกแล้วเรา โอ้ยอย่าขึ้นมาก่อนเลยอีกนิดเดียว อัดไปได้คลิปหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้มันจะไม่ไหวจริงๆแล้วมั้งโทรศัพท์นี่ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆแป๊บเดียว มันชนกันที่อะไรอะ มันชนกันที่อะไรวะน้องๆที่8ใช่ไหม มันชนกันที่8นี่ว่ะ น้องๆเห็นไหม มันชนกันที่8เนาะเราฉีกออกมาดิ แน่มันชนกันที่8น้องๆดูนี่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  ชนกันที่8แต่ก็ไม่รู้อะนะบางทีชนกันมันอาจไม่มาก็ได้น้องๆก็สังเกตดูนะว่าเลขมันจะยังไงเนาะ โอ้แต่ว่าเลขไอ้นั่นน่ะดังมากเลยเนาะ4เนี่ย4นี่ก็ติดเลขดับประวันนะนี่ ถ้าถามประวันว่า4เนี่ยโอกาสมาได้ไหม50-50ค่ะคือมันติด ดับสนิทค่ะดับสนิทเนาะแต่ก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเลข นั้น กองฉลากมันไม่มีดับไงน้องๆก็ไม่ต้องตัดออกนะคะเดี๋ยวเสียโอกาสเดี๋ยวเสียโอกาสไม่ต้องตัดยังไงก็ติดไว้นิดๆหน่อยๆเนาะ น้องๆเข้าใจเนาะ แต่หลายสำนักนะที่ประวันเข้าเช็คดูเลขอะเนาะหลายสำนักนะเขาให้4นะหลายสำนัก หลายสำนักมาก6ถามว่า6มาได้ไหมโอ้โห5งวด6งวดอะ โอ้ถ้า6มาอีกงวดนี้นะประวันคิดว่านะประวันคิดว่านะคนเข้าไปถล่ม เว็บไซต์ของ ลอตเตอรี่อะไรรัฐบาลแน่นะถ้ามาอีกงวดนะประวันคิดว่าไม่มาละ6นี่นะ คิดนะแต่ว่าในสูตรอะคือมันเด่นไงเด่นมากเลย6แต่ว่ามันจะมาได้ไหมคือมันเยอะแล้วไง นะน้องๆเข้าใจเนาะ ใช้วิจารณญาณอันนี้ประวันวิเคราะห์ให้ฟังนะ ตามประสบการณ์ที่ประวันทำมาเนาะโดยมากนี่6นี้ถ้าไหลมากสุดก็จะมีแค่4งวดเนาะ5งวดมีไหม ไม่มีนะ4งวดเป็นอย่างสูงเนาะวันนั้นมันไหลอะไรฮะถึง4งวดไหลอะไรแล้วมา6นี่ไหมอะนะ มันชน8ใช่ไหมเราก็เอาเลข8นี่มาเป็นเด่นนะ ก็ไม่แน่ถ้า9 9ก็ดังดังถ้า9ดังอะนะมันอาจจะมา8มันงวดที่ผ่านมา มันออกอะไรฮะ94นะ49อ่ะ45 59เนาะ59เนาะเห็นไหมนั่นน่ะ งวดก่อนนี่คนให้4เยอะใช่ไหมพอ4มันดังใช่ไหมพอ4มันดัง มันก็มาออก59มันขึ้นมาแต้มเห็นเหมือนงวดเนี้ยงวดนี้9ดังดังดังแบบมากๆสุดๆเลยอะนะ มันอาจจะลดแต้มเป็น8ก็ได้เนาะยังไงก็น้องๆก็ลองเอาไปเทียบหลายๆอาจารย์ดูเนาะ ถ้าเราหาเลขหน้าช่องเนี่ยหนึ่งเนี่ย คือเราต้องขยันนะคะต้องขยันหาเลขมาเทียบมาอะไรเนาะเพราะว่ามันไม่เหมือนในกลุ่มไงถ้าในกลุ่มอย่างเงี้ยคือป้าวันเนี่ย จะต้อง เช็คดูเลขหลายๆที่หลายๆช่องละก่อนที่จะลงแล้วก็เลขที่เขานั่งเอาเนี่ยเขาส่งมาเนี่ยมันตรงไหมมันตรงกับสูตรไหมมันตรงกับไอ้นี่ไหมอะไรประมาณนี้อ่ะเนาะ คือเราจะเช็คให้หมดไง แต่ถ้าเลขหน้าช่องเนี่ยน้องๆต้องขยันเช็คเองค่ะ นะ เช็คเองต้องเช็คเองหมด ถ้าเลขในที่ว่ามันติดกระแสดังๆอ่ะก็ไม่ต้องไปเอาเพราะเลขดังเนี่ยมันไม่ค่อยออกยากมาก เอาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น10ล่างเนาะ10ล่างของป้าวันเนี่ยก็จะได้อยู่ที่4ที่6ที่7ที่8เนาะ นะ4นี่ติดดับ6นี่โอกาสจะมาได้ไหมเพราะว่ามันหลายงวดแล้วอะถ้า6กับ4มาไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะเหลืออยู่ที่7และ8เนาะ นะ น้องๆก็ใช้วิจารณญาณ ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ10ล่าง รัฐบาล สมองฟั่นเฟือนละ อ่ะ เอาค่ะน้องๆค่ะ เนี่ยเหมือนมันชนอย่างเงี้ยป้าวันวางเลขไปให้น้องๆเลยใช่ไหมเหมือนมันชนอย่างเงี้ยเนี่ยมันชน8ใช่ไหมมันชน8น้องๆก็ไปหา เลขที่ว่ามันชน8ใช่ไหมน้องๆก็ไปหาเลขที่ป้าวันวางให้ ตรงไหนมันมีแถว8เลขเด่นมันมีแถว8แล้วก็เอาตรงนั้นนะคะถ้าน้องๆชอบ7น้องๆก็ดูที่แถว7เนาะถ้าน้องๆชอบ9น้องๆก็เอาที่แถว9ถ้าน้องๆชอบ2น้องๆก็เอา2ชอบ5ก็เอาแถว5อะไรประมาณนี้เนาะหรือว่า2ตัวที่ป้าวันคัดเน้นให้แล้วเนี่ยมันชนตัวไหนอะ น้องๆก็เอาตัวนั้นนะคะ ก็หาเลขหน้าช่องก็ต้องขยัน1เนี่ยต้องขยัน2ต้อง ขยันเทียบเลขขยันหลายๆหลายๆอย่างคือต้องช่วยตัวเองอ่ะเนาะ ถ้าเราไม่ขยันนี่พอเขาลงให้อย่างนี้แล้วก็เอาอย่างเงี้ย คือมันถูกยากอะค่ะเหมือนหลายๆเหมือนพระเหมือนอะไรก็เหมือนกันป้าวันดูนะหลายๆคือเขาให้มาเป็นเลขเด่นคือเขาไม่ให้ไง2ตัวเพราะว่าตัวเขาซื้อด้วยไง ถ้ามันออกหน้าช่องแล้วมันดังอ่ะมันดังแล้วมันก็ไม่ออกเขาซื้อด้วยเขาก็เสียเงินใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องขยันน่ะน้องๆน้องๆต้องขยันรู้ไหมขยันหาตัวเลขหาจับเลขอันนู้นอันนี้มาเทียบกันเสร็จก็ หาเราเลยเอามาจับ ถ้าอย่างนั้นอ่ะถูกยากน้องๆเอ้ยถูกยาก เหมือนหลายๆเจ้าเขาให้มางวด2งวดมันก็ได้อยู่เพราะงวดต่อๆไปก็เริ่มไม่แล้วเขาเริ่มไม่ให้แล้วเพราะตัวเขาซื้อเองไงน้องๆขาน้องๆเข้าใจอ่ะเนาะ มันก็อย่างเงี้ยเลขหน้าช่องอ่ะเอาค่ะ อ่ะแคปอ่ะ โอเคนะ อ่ะแคปแล้วค่อยไปขยายเอาเองนะป้าวันจะไปละพูดมากละเดี๋ยวน้องๆรำคาญป้าวันเหลา นะอ่ะ แล้วเดี๋ยว หลัง4 โมงเย็นวันที่16อีก2วันเราค่อยมาเฮ้กันแล้วเดี๋ยวป้าวันค่อยเอา ผลงานในกลุ่ม หลังหวยออกนะเอาผลงานในกลุ่มมาให้น้องๆดูเนาะ เอามาโชว์ให้น้องๆดูนะ ว่าป้าวันเนี่ยเน้นให้เลขอะไรอะไรว่า เลขนั่งเนี่ยเขาส่งมาให้เลขอะไรอะไรเนาะ นะ ก็ยังไงก็ให้มันเป๊ะปังเนาะยังไงก็ให้น้องๆได้มีเงินใช้จ่ายกันเนาะค่ะยังไงก็ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะก็ให้น้องๆใช้วิจารณญาณด้วยเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าน้องๆเนาะหลังคลิปนี้จบแล้วก็ประมาณอีก อาทิตย์ประมาณ7วันหรือ8วันนะเราค่อยมาเจอกันใหม่เดี๋ยวป้าวันก็จะกลับมาแบ่งปันให้เนาะเพราะว่า ก่อนหลังหวยออกก่อนหวยออกเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าวันก็นั่นนะต้องรอเลขเขาส่งมาให้ เสร็จป้าวันก็ต้องมาคัดมาเทียบอะไรเสร็จแล้วก็จะทำ โค้งสุดท้ายลงในกลุ่มให้น้องๆเขาเนาะกลุ่มหวยซองรัฐบาลแล้วก็ซองที่2ค่ะเขาจะส่งมาเนาะ ก็ทำเลขให้เสร็จก็ พรุ่งเช้าก็เลขออกก็ลุ้นกันเราเลยพอเลขออกเสร็จแล้วป้าวันก็ต้องทำสูตรค่ะ ถ้ามีเวลาเยอะก็ทำประมาณ2วันเสร็จแต่ถ้าว่าไม่ค่อยมีเวลาก็ประมาณ 5-6 วันถึงจะเสร็จ เสร็จแล้วก็ต้องมาคัดเลข คัดว่าเลขไหนที่ว่ามันน่ามาก็เอามาจับกับซองนะคะเอามาจับกับเลขซองที่เขานั่งเอาอะเนาะ จับแล้วก็ส่งให้น้องๆในกลุ่มเรียบร้อยคือทำงานในกลุ่มให้เรียบร้อยทำงานหลังบ้านเรียบร้อยแล้วป้าวันถึงจะได้ออกมาหน้าช่องมาแบ่งปันให้น้องๆเนาะ น้องๆก็รอหน่อยนะคะถ้าน้องๆรอไม่ได้ก็เข้ากลุ่มค่ะเพราะว่าป้าวันมีให้ทั้งทุกแนวทางกลุ่มป้าวันก็แค่200เองเข้ามาวันเดียวก็คือได้คืนละเหลือนั้นก็กำไรเนาะ นะถ้าน้องๆไม่อยากเสียเงินก็รอค่ะนะคะรออยู่หน้าช่องเนาะ เอาค่ะไปค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนยังไงก็ เงินอยู่ในกระเป๋าน้องๆนะคะซึ่งป้าวันเอามาแบ่งปันให้นะป้าวันก็ไม่รู้ค่ะไม่รู้จริงๆว่าเลขจะออกอะไรนะป้าวันก็มืดตึกเหมือนน้องๆนั่นแหละเหมือนน้องๆหน้าช่องนั่นแหละนะแต่เพียงแต่ว่าการคำนวณสูตรเนี่ยบางทีเนี่ย มันก็ตรงบางทีมันก็ไม่ตรงถ้าสูตรหลุดมันก็ไม่ตรงนะ อ่ะค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีหลัง4 โมงเย็นเรามาเฮ กันนะ นะแค่นี้แหละ